อ้าวมาแล้วครับผม <laughs> เมื่อกี้เน็ตผมล่มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมไกอูจากปืนใหญ่ Talk นะครับวันนี้มาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซน่อล เอาชนะสลาเวียปรากมาได้ ศูนย์ต่อสาม นะครับในศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกโหเมื่อกี้คนดูตั้งเยอะ เมื่อกี้เน็ตหลุดเลย พอดีตอนนี้ห้องยังไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอ่อเน็ตมีปัญหาเมื่อกี้นะครับตอนนี้ผมย้ายบ้านอยู่นะครับแล้วก็ ห้องที่ผมใช้อัดวิดีโอเนี่ย มันยังไม่พร้อมนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอ้โหคนหายไปหมดเลยเอาไม่เป็นไรนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆที่มาดูที่มาดูย้อนหลังด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเคลียร์ไอ้ คลิปเก่าแป๊บนึง เซ็งเลยเมื่อกี้ตั้งโหตั้งหลายคน ไม่พร้อมนะครับยังไง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เน็ตหลุดเมื่อกี้ จบกัน เก่าแป๊บนึง โอเค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับผมก็วันนี้เป็นเกมที่ถือว่ามีการ rotation พอสมควรแล้วก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นเกมที่ ยากลำบากนักนะครับอืมแล้วก็โอเคแหละช่วงต้นเกมอาจจะดูอึดอัดหน่อยนะครับด้วยสลาเวียปรากสลาเวียปรากมาด้วยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสลาเวียปรากเองก็เตรียมทีมมาดีนะครับช่วงแรกนี่โห press กันดีแล้วก็ถึงตัวเร็วตลอดนะครับอืม ซึ่งเอ่อแต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะได้โอเคจะมีลูกจุดโทษด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายภาพรวมมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้สามารถเก็บคลีนชีทได้อีกแล้วนะครับเก็บคลีนชีทได้อีกแล้วแล้วก็ เอ่อ เป็นคลีนชีทที่ สิบสอง ในฤดูกาลนี้ด้วยนะนะขอจะเปิดไฟนิดนึงลืมเปิดไฟเมื่อกี้ นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูเสร็จตัวจริงของสองทีมนิดนึงนะครับผมก็ เอ่อ มาดูผมขออนุญาตข้ามสลาเวียปาร์คเลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่า มันก็ไม่รู้จักมักจีมากนะครับผมขออนุญาตสลาเวียปาร์คข้ามไปได้หน่อยแล้วกันแต่ว่าจำได้อยู่คนหนึ่งคือซาฟิลิสนะครับผม <laughs> นะครับอาร์เซน่อลวันนี้มีการ rotation พอสมควรรวมถึงเรื่องของตัวสำรองเองก็ มีเด็กๆมาเยอะเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูนี้ก็ยังใช้เป็นรายาแผง back four มีทิมเบอร์ซาลิบากาเบรียลมากันเยสแล้วก็อินกาปิเอได้สตาร์ตตัวจริงนะครับขณะที่กลางสามคนวันนี้ก็ใช้นอกาดนะครับแล้วก็เอ็นวาเนรี่นะครับแล้วก็กลางฝั่งซ้ายยังคงเป็นเดคเคนไรท์ซึ่งวันนี้ ก่อนเกมเนี่ยมีข่าวผู้เล่นเจ็บเยอะมันจะเป็นโยเคเรสเองนะที่เราคาดเดาจากเกมที่แล้วนะว่ามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับรวมถึง ซูบินดี้ก็เหมือนมีข่าวว่าเจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็กาเบรียลมาเตลี่อะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรอเช็คอาการกันอีกทีว่าจะมีอะไรอัปเดตอีกบ้างนะครับเรื่องของการบาดเจ็บเนาะแล้วก็ด้านบนสามคนของอาร์เซน่อลนะครับผมก็มีทางด้าน ซาก้านะครับแล้วก็เลนโดทอสซาก็ได้โอกาสลงตัวจริงต่อเนื่องเนาะแล้วก็หน้าเป้าทางด้านมิเกลมาริโน่นะครับผมซึ่งก็เริ่มเกมมาช่วงสิบห้านาทีแรกเนี่ยดูเป็นรองนิดหน่อยในเรื่องของการครองบอล เรื่องของรูปเกมนะครับอย่างที่บอกไปสโรยปาร์คเองก็มาดีนะครับช่วงแรกนี่ถึงตัวเร็วจังหวะตัดได้ตัดนะครับก็คือ แท็กติกวางแท็กติกมาค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ได้มารับต่ำนะไม่ได้มาแบบ ซื้อเกมรับขนาดนั้นดันสูงถึงครึ่งสนามด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่า มาเพื่อช่วงแรกเหมือนจะ pressing ใส่อาร์เซน่อลหนักเหมือนกัน นะครับอืมซึ่ง อาร์เซน่อลเองก็ โอเคแหละอาจจะเป็นรองเรื่องครองบอลนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหแย่ขนาดนั้นนะซึ่งก็ประมาณช่วงยี่สิบนาทีกว่าเนี่ยช่วงเริ่มหลังจากยี่สิบนาทีอาร์เซน่อลเริ่ม โอเคแหละอาจจะดูต่อบอลไม่ถนัดถนีนักนะครับแต่สุดท้ายอาร์เซน่อลก็บดด้วยการใช้ ลูกเตะมุมนะครับมีช่วงประมาณยี่สิบนาทีกว่าเนี่ยได้เตะมุมเยอะมากๆนะครับเราก็ใช้จังหวะนี้บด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 ไปเรื่อยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก่อนสุดท้ายแล้วก็มี จังหวะแฮนด์บอลนะครับผมซึ่งตอนแรกผู้ตัดสินก็ปล่อยผ่านไปก่อนเนอะแล้วก็มีการเช็ค วี อาร์ ซึ่งมันก็ แฮนด์บอลชัดเจนเนาะมันไม่ได้กระฉลับใครมันไม่อะไรไปยกมือพลาดเอง นะครับซึ่งก็ได้จุดโทษไปผู้ตัดสินก็วิ่งไป ไปไปดูจอด้วยตัวเองด้วยนะก็ไม่มีอะไรน่าผิดพลาดซึ่งก็ได้จุดโทษแล้วก็เป็นซาก้าที่รับหน้าที่ยิงแล้วซาก้าเองก็ ผู้รักษาประตูเดาถูกทางนะแต่ซาก้ายิงได้มุมดิกเลยนะครับยิงได้เฉียบขาดเฉียบคมมากๆนะครับอืมซึ่งก็ นำไปก่อนศูนย์ต่อหนึ่งนะครับถือว่ามาดีนำเร็วแล้วก็ใน เอ่ออย่างที่บอกรูปเกมอาจจะยังดูไม่เป็นตัวเองนักด้วยเรื่องของที่ว่าสเลปาร์กเองก็ มาดีนะครับมาตามแท็กติกตัวเองขณะที่อาร์เซน่อลเองก็มีการ rotation ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้เป็นไปตาม step สักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็ได้ประตูเร็วจากจาก จากลูกอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคนะครับซึ่งจากนั้นรูปเกม นะครับภาพรวมในครึ่งแรกอาจจะดูครองบอลได้เยอะกว่านะครับแต่ในส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เหนือกว่านะเออนะครับมันสลาเวียปรากเองก็อย่างที่บอกมันมันทำให้อาร์เซน่อลเล่นยากนะครับซึ่งเอ่อ ผมรู้สึกว่าครึ่งแรกเราไม่ได้ดูเหนือกว่ามากนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างจังหวะจบเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอาจจะเรียกเตะมุมเรียกลูกฟาวอะไรพวกนี้กดดันสลาเวียปรากได้เรื่อยๆนะแต่มันก็ไม่ได้มีจังหวะยิงแบบ จังๆขนาดนั้นหรือจังหวะเข้าทำมันยังไม่ได้มีแบบทีเด็ดทีขาดขนาดนั้นนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคครึ่งแรกมันอาจจะสูสีนิดนึงนะครับไม่ได้แบบว่า ดูเหนือกว่ามากขนาดนั้น นะครับซึ่งก็เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย แหมมันก็ถือว่าเป็นประตูปลดล็อกนะมันถือว่าเป็นประตูปลดล็อกเพราะว่าเพียงแค่ สี่สิบ กว่าวินาทีนะครับประมาณไม่ถึงนาทีไม่ถึงสองนาทีอาร์เซน่อลก็ได้ประตูที่สองเพิ่มจากทางด้านมิเกลเมริโนนะครับผมก็บวกประตูที่สองของอาร์เซน่อลให้ได้นะครับแล้วก็เป็นจากจังหวะที่ทำเร็วนะบอลมาทางซ้ายของทรอสซาแล้วทรอสซาก็ ดึงจังหวะนิดนึงนะครับก่อนที่จะเปิดเข้าไปเมริโนก็ยิงง่ายๆลูกนี้ ก็แปเข้าไปง่ายๆนะแต่ว่า เฮ้ยผมลืมมันรูปขึ้นอีกแล้ว <laughs> นะครับก็แปเข้าไปง่ายๆนะครับแล้วก็ เป็นจังหวะที่ กองหลังของสลาเวียปาร์คเองเนี่ยก็พลาดนะครับอืมไม่ได้ ไม่ได้เช็คไลน์มันจะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ไปทิ้งห้อยไว้แบบนั้นนะครับแล้วก็ เมริโนเองก็ จังหวะเดียวเลยไม่พลาดก็ถือว่าทำได้เฉียบคมเฉียบขาดมากๆนะครับจังหวะนี้ก็ แอบคิดถึงโยเคเรสว่าโยเคเรสเองตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยไม่ค่อยมีจังหวะแบบนี้นะเออจังหวะที่แบบได้ได้ยิงแบบเนี้ยแต่ว่า ในช่วงที่ไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเมอ่าโยเคเรสจังหวะนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ <laughs> แอบเสียวเหมือนกันเพราะลูกนี้ก็ยิงไม่ง่ายนะต้องชมเมริโน่ด้วย นะครับหลังจากที่ได้ สองศูนย์ นะรูปเกมก็ไปเรื่อยๆอาร์เซนอลก็เล่นไปตามจังหวะของตัวเองไม่ได้เร่งเครื่องอะไรมากสุดท้ายก็มาได้ประตูที่สามนะครับแล้วก็เป็นมิเกลเมริโน่เองที่บวกประตูที่สองตัวเองนะจังหวะนี้มันก็ไม่มีอะไรนะเดแคลนไรซ์ก็เปิดบอลแนวลึกแถวๆกลางสนามเข้าไปนะครับแล้วตรงจังหวะนี้ก็ต้อง เอ่อก็ต้องชมมิเกลเมริโน่ด้วยแล้วก็ต้องโทษเกมเกมรับของสลาเวียปาร์คด้วยนะครับกองหลังก็ไม่คืนหม่งไปยืนค้ำผู้รักษาประตูเองก็กะจังหวะบอลผิดจะไปจะไปรับบอลแต่จังหวะนั้นเมริโน่มันสอดขึ้นมาแล้วนะสุดท้ายจะไปรับบอลนะครับไม่ยอมชกบอลออกไป นะครับบอลมันก็เช็ดหัวด้านหลังของมิเกลเมโนเข้าไปแบบงงๆนะครับผมก็ศูนย์ต่อสามเรียบร้อยเรียกว่าปิดกล่องเลยจากนั้นจากนั้นอาร์เซนอลก็มีการเปลี่ยนตัวนะอาร์เตต้าก็เปลี่ยนตัวเยอะเลยเอเซ่แทนเอ็นวาเนรี่นะครับมีเปลี่ยนสามคนพร้อมกันเปลี่ยนแม็กซ์ดาวแมนเปลี่ยนสเกลลี่ เปลี่ยนทางด้านเบนไวท์นะครับมาแทนพวก อินจาปิเอเปลี่ยนแทน ทิมเบอร์นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนทรอสซาด้วยนะครับซึ่ง <coughs> ตอนแรกนึกว่าดาวแมนจะไปเล่นปีกซ้ายนะแต่สุดท้าย อาร์เตต้าให้ซาก้าไปยืนปีกซ้ายซึ่งก็ ให้ดาวแมนยืนปีกขวาเลยนะโอ้โหก็ถือว่าซาก้าก็ยอมถอยให้น้องเหมือนกันเนาะเออนะครับซึ่งก็ จากนั้นมันก็ไม่มีอะไรละแล้ววันนี้ค่อนใบเหลืองก็ว่อนเลยนะสำหรับอาร์เซนอลนะ เออ นะครับโดนกันไปทั้ง เอมาเนรี่ใช่ป่ะใครอีก นอกาดก็โดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนนะจริงๆนอกาดโดนย่ำด้วยซ้ำนะนอกาดก็โดนใบเหลือง เลวิสเกลลี่ลงมาก็โดนใบเหลืองลงมาไปจังหวะขึ้นชิงหม่ง นะครับไม่น่าไม่น่า วันนี้ผมว่าผู้ตัดสิน ใบเหลืองง่ายไปหน่อยแต่อาจจะอาจจะเป็นด้วยบอลยุโรปนั่นแหละนะครับถ้าเป็นบอลอังกฤษหลายๆครั้งเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าเหลืองเนาะ เออนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ก็ มีใครนะที่โดนมีมิเกลเมริโน่อะไรเงี้ยเออใบเหลืองว่อนเลยนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเกมมี จังหวะที่นึกว่าจะเสียคลีนชีทแล้วนะเป็นจังหวะที่สลาเวียปาร์คผู้ตัดสินเนี่ยเป่าจุดโทษให้แต่พอมาดูภาพช้าเนี่ยเป็นจังหวะที่เบนไวท์ กับ สลาเวียปาร์คผู้เล่นสลาเวียปาร์คเนี่ยยกขาสูงพร้อมกันนะครับซึ่งผู้ตัดสินตอนแรกเป่าให้ฟาวล์ด้วยนะแต่เหมือนบอลพอดูเช็ค วี อาร์ เนี่ยเบนไวท์เบนไวท์เนี่ยโดนบอลก่อน นะครับซึ่งผู้ตัดสินก็ไปดูจอครั้งหนึ่งแล้วก็กลับคำตัดสินนะอืมก็ไม่ให้ฟาวล์ไปก็ ยังดีที่ไม่เสียจุดโทษเพราะอย่างน้อยมันได้เก็บคลีนชีทไงสุดท้ายผู้ตัดสินก็ไม่ให้ก็จบเกมไปอาร์เซนอลก็ชนะไปศูนย์ต่อสามนะครับส่วนที่พี่แม็กซ์ด้วย เออสลาเวียปาร์คน่ากลัวแค่สิบห้านาทีแรกนะเออกดดันอาร์เซนอลในช่วงสิบห้านาทีแรก <coughs> ผมว่าถ้าเขาจะมาเล่นแบบ pressing แบบเนี้ยแบบ pressing หนักแบบเนี้ยถ้าแรงมันไม่ถึงจริงอ่ะมันก็มันเหนื่อยอ่ะนะแล้วอาร์เซนอลเป็นทีมที่ครองบอลเหนียวอยู่แล้วอ่ะมาเล่นจะมา pressing ใส่โดยที่ แรงไม่ถึงเนี่ยผมว่าจะทำให้ตัวเองเหนื่อยจะมากกว่า นะครับ ก็สุดท้ายวันนี้ก็ชนะไปเก็บคลีนชีทได้แล้วถือเป็นสถิติที่ดีมากๆแล้วตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะแต่จริงๆมันจะมีพวกปารีสบาเยิร์นอินเตอร์ที่ยังแข่งน้อยกว่าเนาะแต่ล่าสุดตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งของตารางซึ่งก็ <coughs> มีสิบสองคะแนนนะครับ สี่เกมยิงสิบเอ็ดประตูเสียเพียงแค่ศูนย์ประตูเท่านั้นนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆขณะที่ หลังจากจบเกมนี้อาร์เซน่อลจะไปเยือนที่ สนามของซันเดอร์แลนด์นะครับที่ Stadium of Light นะครับผม Stadium of Light นะครับที่ สนามของซันเดอร์แลนด์ซึ่งก็จะเตะในค่ำคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งเนาะเออก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเพราะว่ามันยังมีเรื่องที่น่ากังวลคือเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็หลังจากจบจากซันเดอร์แลนด์ไปก็จะเป็นพักเบรกพักเบรกทีมชาติเนาะหลังจากนั้นก็จะมีโปรแกรมที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่เหมือนกันห้านัดเนี่ยหลังจากพักเบรกทีมชาติห้านัดค่อนข้างเข้มข้นเลยเพราะว่าเปิดจากพักเบรกทีมชาติมาก็จะเจอสเปอร์นะครับเจอบาเยิร์นเจอเชลซีเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เจอทางด้านแอสตันวิลล่าในช่วงห้านัดแรกของตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะสำหรับอาร์เซน่อลก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเช็คฟอร์มผู้เล่นสักนิดนึงไปแบบเร็วๆคร่าวๆแล้วกันวันนี้ดาวิดรายาเองไม่ได้เจองานหนักเรียกว่าไม่ได้ออกแรงเซฟเลยผู้บรรยายยังแซวเลยว่าแบบ รายาวันนี้ไม่ทำงานทำการเลยนะเพราะว่าไม่มีบทบาทเท่าไหร่นะเพราะไม่ได้เซฟเลยนะครับขณะแผงแบ็กโฟร์วันนี้ทิมเบอร์ก็ลงเล่นไปถึงประมาณเจ็ดสิบนาทีกว่าเนาะก็ไม่ได้มีอะไรแย่แล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับขณะที่คู่เซนเตอร์เองวันนี้ซาลิบา ไม่ได้เจองานหนักนะการเบ้มากันเยสด้วยแต่การเบ้มากันเยสดูเด่นกว่าเนาะแล้วก็แบ็กซ้าย เอ็น เค บี เอ ก็ถือว่า เสมอตัวนะไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับขณะที่กลางสามคนนะครับคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยผมว่า โอเคแหละไม่ได้โดดเด่นหรอกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแต่ว่าผมว่า มันดูไหลไปกับทีม นะครับมันไม่ได้ดูแบบติดขัดรวมถึง อินคาปิเอด้วยนะเออนักเตะใหม่ๆลงมามันไม่รู้สึกติดขัดอ่ะมันดูไหลไปกับเพื่อน นะครับนอร์การ์ดเองก็เหมือนกันถ้าถ้าเปรียบเทียบกับจอร์จินโญ่กับนอร์การ์ดอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเป็นจอร์จินโญ่ต้องมาลุ้นวันนี้จะเล่นดีไหมจะเสียบอลง่ายไหมจะพลาดอะไรไหมนะแต่นอร์การ์ดเนี้ยมันก็โอเคแหละมันอาจจะไม่ได้มีลูกจ่ายที่เด็ดขาดอะแต่สุดท้าย มันก็ยังเล่นชัวร์ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดในขนาดนั้นอืม ภาพรวมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนอร์การ์ดสวัสดีพี่ต่ายป่าโมกด้วยผมเน็ตหลุดคุณต่ายป่าโมก คนหายเลยกูละเครียดเลย นะครับขณะที่เดแคนไรซ์เองวันนี้ได้ แอสซิสต์ด้วยนะครับลูกที่เปิดให้เมริโน่เนาะซึ่งก็ ภาพรวมวันนี้ภาพรวมวันนี้เดแคนไรซ์อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะแต่ก็ยังเป็นกำลังหลักสำคัญอยู่นะครับก็ยังเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญในแดนกลางอยู่ซึ่งก็ โดนเปลี่ยนตัวที่แปดสิบนะอืม นะครับแล้วก็ด้านบนสามคนนะครับซาก้าวันนี้ได้ประตูด้วยนะครับอืมทำประตูได้ จากจุดโทษนะครับก็ยิงได้เฉียบขาด นะครับแล้วก็ทรอสซาวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นดีแล้วก็ได้แอสซิสต์อีกหนึ่งเกมด้วยนะครับแล้วก็ได้รับลงตัวจริงต่อเนื่องซึ่งผมก็คิดว่าช่วงนี้ของทรอสซาเนี่ยก็น่าจะได้สตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะสำหรับทรอสซานะถ้ายังฟอร์มแบบนี้นะไม่ได้มีการเล่นที่แย่หรือแบบเล่นแล้วดูติดขัดอ่ะถ้าเล่นยังดูไหลลื่นแบบนี้ผมว่ายังน่าจะยึดสิบเอ็ดตัวจริงได้เรื่อยๆเลย ขณะที่มิเกลเมริโน่นะครับผมก็วันนี้ยิงไปสองประตูซึ่ง โอเคอาจจะไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากกองหลังอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามิเกลเมริโน่เนี่ยผม ผมชอบเขายืนค้ำหน้ามากกว่ายืนกลางอีก <laughs> ไม่รู้นะผมว่ามันเหมาะมากกว่าเออเก็บบอลดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม สวัสดีพี่พิเชษเดี๋ยวว่าดีเดคแคนไรส์ไม่โดนใบเหลืองนัดนี้แชมเปี้ยนลีกนัดหน้าเจอบาเยิร์นครับใช่ใช่ใช่นะครับดีที่ไม่โดนใบเหลืองไปสำหรับเดคแคนไรส์เนาะ อืมแล้วมิเกลเมโน่วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เกมหน้าเนี่ยวิกตอร์ยูเคเรสไม่รู้จะพร้อมไหมเดี๋ยวต้องรอเช็คทีล่าสุดมันมี อาจารย์อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเนาะซึ่งก็ เดี๋ยวต้องรอเช็คอะว่าจะเป็นยังไงนะครับอัปเดตกันวันต่อวันนะเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยมันมันต้องมีลุ้นทั้งซูบิเมนดี้ด้วย เดคแคนไรส์ด้วยเอ้ยไม่ใช่เดคแคนไรส์ วิกตอร์ยูเคเรสด้วยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าขาดเดคแคนไรส์ไปเนี่ย สาดเออไม่ใช่ขาดขาดซูบิเมนดี้ไปเนี่ยผมว่ามีปัญหาในแดนกลางเหมือนกันนะครับก็น่าเป็นห่วงว่าเจอซันเดอร์แลนด์ในเกมหน้าเนี่ย ไม่ง่ายแน่นอนนะครับอืมขณะตัวสำรองที่ลงมาก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะเอเซ่ลงมาก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมในขนาดนั้นนะครับเออมีวานเนรี่นะผมข้ามไปแต่วานเนรี่เนี่ย ก็วันนี้เงียบๆไม่มีบทบาทอะไรเลย ซึ่งเอเซ่ลงมาแทนก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเบนไวท์เองนะก็ลงมาก็ทำเสียวเรื่องจุดโทษหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแล้วก็มาริสเกลลี่เองก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็โดนใบเหลืองไปขณะที่แม็กซ์ดาวแมนลงมาเนี่ยก็เรียกฟาวไปสองครั้งนะโดนเตะติดต่อกันสองครั้งเลยนะครับก็เก็บประสบการณ์กันต่อไปรวมถึงเจ้าหนูอังเดรอันนูสด้วยนะครับก็เก็บประสบการณ์กันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าหนูสองคนนี้ โอ้โหดูรายชื่อเจ็บล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยผมเปิดดูนี่น่าเป็นห่วงอยู่นะ เกปานี่ก็มีเจ็บนะครับ <coughs> อ๋อซูเมนดี้เนี่ยไม่ได้เจ็บแต่ซูเมนดี้เนี่ย รู้สึกจะติดโทษแบนนะโทษที นะครับ อืม ขออนุญาตดูก่อน เออซูเมนดี้ติดโทษแบนนะครับโทษที ก็ดีถือพักไปในตัวด้วยในเกมนี้นะครับ <coughs> โอ้โยเคเรสเนี่ย ล่าสุดที่ผมดูเนี่ยดูในฟอร์ดม็อบมาเนาะเขาบอกว่าจะเจ็บถึงช่วงปลายเดือนเลยนะอาจจะไม่ทัน อาจจะไม่ทันเกมกับซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับแต่ยังมีมิเกลเมโนอยู่ก็โอเคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ผมแบบเน็ตหลุดไปเกี้ยเสียเลยอ่ะ โอ้โหตอนแรกคนดูห้าสิบกว่าคน ตอนนี้เหลือสิบสามคนแฮ่ จบเลย เอาไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันเกมต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตผิดพลาดไปกันในขอโทษด้วยเพราะว่าเรื่องเน็ตเองยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ห้องที่ผมใช้อัดก็ยังไม่เสร็จนี่ต้องมาอัดห้องนอนลูกเนาะ <laughs> อาจจะไม่เรียบร้อยนะอย่าว่ากันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวยังไงสัปดาห์ ยังไงเกมหน้าน่าจะห้องพร้อมแล้วแหละนะครับโอเค นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากพวกเราด้วยปืนใหญ่ Talk ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะเดี๋ยวเราไปดูบอลกันต่อแล้วกันเดี๋ยวมีคู่สนุกสนุกต่อก็คือมีทางด้าน บาเยิร์นกับทางด้าน เอ่อบาเยิร์นเจอใครวะลืมเลย เดี๋ยวมีบาเยิร์นกับทางด้านปารีสนะครับตอนนี้บาเยิร์นนำแล้วนะแล้วก็จะมีเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลด้วยใครอยากดูคู่ไหนก็ไปดูกันได้นะครับผมพี่พิเชษบอกแม็กดาวไม่เป็นนักเตะอายุน้อยที่เล่นแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าครับอืม ไม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คนะ ผมไม่แน่ใจแฮะ วันนี้ผมสมาธิแตกสุดๆอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่พิเชษ ผมเช็คให้เลย <coughs> อืมถ้า ล่าสุดที่ผมดูเนี่ยเป็น อายุสิบเจ็ดปีสองร้อยสี่สิบสองวันนะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ซึ่งเป็นทางด้านเลนาร์ดเลนาร์ดคาร์ลนะครับผมของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งวันนี้แม็กซ์ดาวแมนลงก็น่าจะเป็น แม็กซ์ดาวแมนเนี่ยทำละทำสถิติ คนใหม่แน่นอนนะครับด้วยอายุ สิบหกปี สิบห้าปีสิบหกปีอ๋อสิบห้าปีกับสองร้อยห้าสิบเก้าวัน นะครับก็น่าจะทำลายสถิติเรียบร้อยนะครับ <laughs> สำหรับแม็กซ์ดาวแมนเนาะ ก็ขอยิงประตูได้ด้วยนะเออเพราะว่าปีนี้นะถ้าแม็กซ์ดาวแมนยิงประตูได้ไม่ว่าจะเป็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับเจ้าหนูวัยเพียงแค่นี้ นะครับ เอาไปแล้วคนไปกันหมดแล้วนะครับยังไงผมก็วันนี้ขอผิดพลาดไปอะไรขออภัยด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไปกับซันเดอร์แลนด์นะครับผมเจอกันใหม่กันหน้าขอบคุณพี่วิเชษฐ์พี่แม็กซ์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่กันหน้ามีความสุขมากนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปแก้เน็ตก่อนนะจ๊ะ